สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอเตือนภัยสาวไทยที่ต้องการเดินสายฝอนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ภัยจากมิจฉาชีพ ภัยจากสแกมเมอร์ ภัยจากพวกที่ หลอกสาวไทยเพื่อออกเดทในช่วงพักร้อนของเขาอ่ะ มันเยอะมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกลุ่มคนของของประเทศของเขาอะค่ะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อ อธิบายเพื่อช่วยว่า เอ๊ะ ทำยังไง เราไปเที่ยวเมืองไทย เราจะ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทอง เอ๊ะ ใช้ให้ใช้จ่ายกับสาวสาวบาร์นะคะ เขาเดี๋ยวนี้เขาบอกกันว่า ไอ้ ถ้าไม่อยากเสียเงิน ก็คือเข้าเว็บหาคู่แล้วหลอกสาวไทยว่า ไอ้เพื่อจะคบหาดูใจ เวลาเขาไอ้แล้วเขาต้องการพบเจอเรา เขาต้องการไอ้ไปทำความรู้จักกันกับเราที่เมืองไทย เนี่ยค่ะ บางคนงบน้อยก็จะบอกว่า อืม ต้องการศึกษาวัฒนธรรม ต้องการศึกษาประเพณี ฉันน่ะอยากไปบ้านเธอ ฉันอยากเข้าอยากไป ศึกษาวัฒนธรรมของเธอ นะ ถ้าไปเจอสาวไทยที่เราต้องการหาคู่ อุ้ย เราก็เข้าใจสิว่า อุ้ย ดูสิเขามาบ้านเราเขาจริงใจนะ ดูสิเขายังมาทำความรู้จักกับคนในครอบครัวของเรา มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ ฝรั่งน่ะแบบวัฒนธรรมเขาน่ะมันต่างกันจากเรา ให้ระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไปบ้านเราแล้วเราก็ ดูแลปูเสื่อเขาอย่างดี เขาอะจ่ายให้ไม่เท่าไหร่ จ่ายเงินให้เราไม่เท่าไหร่ ได้ทั้งบ้านพัก ได้ทั้งคนพาเที่ยว ได้ทั้งความสนุกสนาน โอ้ย เขาได้กำไรค่ะ แล้วพอกลับบ้านเขานะ เขาก็จะตัดการติดต่อจากเรา เราสิจะเสียหาย ญาติพี่น้องเราหน้าตาทางสังคมของเราพ่อแม่พี่น้อง ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง ใครที่ติดต่อกับหนุ่มๆ ที่มาในลักษณะนี้ จงให้ระวัง ถ้าอยากติดต่อกับเขาจริงๆน่ะ อย่าพาเขาเข้าบ้านเราค่ะ จนกว่าเราจะแน่ใจกับเขาว่า เอ้ย คนนี้ จริงใจกับฉันจริงๆนะ ใช้เวลาในการคบหากันนะคะ ใช้เวลาในการศึกษาดูใจ เพราะว่า โอ้ย ฝรั่งน่ะเปลี่ยนไปเยอะ เพราะเขาไม่ต้องการ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องการความรับผิดชอบ ระวังนะคะ ระวัง ระวังให้เยอะเลย เดี๋ยวนี้ฝรั่งอ่ะ เขาอ่ะ เขาบอกว่าเขาไอ้พวกที่มันทำเว็บทำบอร์ดทำอะไรแนะนำกันเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเปล่าไอ้ถ้าไปแล้วไปเที่ยวสาวบาร์น่ะ เขาต้องจ่ายตังค์ให้สาวบาร์ เพราะว่าสาวบาร์ทำงาน สาวบาร์ต้องได้เงิน แต่ถ้าคุณไม่อยากจ่ายเงิน คุณต้องเข้าเว็บหาคู่หาผู้หญิงดีๆ แล้วก็ สะอาดและปลอดภัยด้วย เขาอธิบายกันแบบนี้เลยนะคะ ระวังนะ เดี๋ยวนี้ ฝรั่งน่ะ เปลี่ยนไปเยอะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยน ไม่ใช่อะไร เพราะเศรษฐกิจ เงินทองเขาไม่พอจะใช้ค่ะ แต่ว่าแค่ตัวเขาคนเดียวอ่ะ เขาก็ลำบาก เขาก็หาเหมือนเรานี่แหละค่ะ เหมือนเราคนไทยๆเรากันนี่แหละ หาเช้ากินค่ำค่ะ ยิ่งสิ้นปีมานะคะ ค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ย บินเนี่ยเรียงต่อแถวกันมาเลยค่ะ ทำงานทั้งปีเพื่อเก็บเงินไว้ใช้ ไว้จ่ายบินในตอนสิ้นปี ระวังนะคะ ระวัง ไม่ใช่ว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคน ไม่ดีเอาเสียเลย คนดีก็มีค่ะ เขาก็แต่ว่าเขาก็ระวังเหมือนกัน เขาก็กลัวโดนหลอกเหมือนกัน นะคะ ศึกษากันดีๆ ใช้เวลานะคะ ที่แน่ๆ อย่าพาเขากลับบ้านเราโดยเด็ดขาด โดยที่เรายังไม่มั่นใจกับเขานะคะ อย่า อย่านะคะ อย่า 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 อย่าเลยขอเตือน สวัสดีค่ะ